นั่นมันใบหม่อนนี่
จะไปไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ เราตามไปดูกันเถอะ
เก็บวันนี้เอาเงินมาโรงเรียนเท่าไหร่
50 บาทค่ะ
เอามาให้พี่20
เราเข้าแอป MOE Safety Center แล้วแจ้งครูดีกว่า
มีการแจ้งเหตุเข้ามา เราต้องแจ้ง Super SC Operator ก่อน
ฮะ เราต้องแจ้ง SC Action จัดการแล้วล่ะ
มีเคสเข้ามา ต้องไปจัดการเหตุแล้วล่ะ คราวหน้าอย่าทำแบบนี้อีกนะ เอาเงินคืนน้องเลย
ปิดเคสได้สักที
เอมี่วันนี้ไปโรงเรียนเป็นไงบ้างลูก
วันนี้ใบหม่อนไถตังเด็กอะแม่
อ๋อไถตังเด็กกันเหรอเอ้าแล้วหนูทำยังไงอ่ะ
หนูใช้แอป MOE Safety Center ส่งเรื่องไปหาคุณครูให้คุณครูจัดการค่ะ
อ๋อแอปนี้หรือเปล่านะที่คุณครูส่งมาให้แม่ดูเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้อย่างเงี้ยแม่ต้องดาวน์โหลดไว้ใช้บ้างแล้วเนี่ย อืม
เออ ตอนนี้ฉันมีปัญหาต้องการให้ใครสักคนมาฟัง ปัญหาช่างมากมายในรั้วมันไม่มีความเป็นธรรม บางวันฉันถูกรังแกแต่ก็ไม่มีใครออกมาฟัง มันคงจะดีวันนี้ถ้าหากมีใครมาช่วยตัวฉัน เพราะต่อให้ร้องเรียนแต่เรื่องนี้มันก็คงจะเงียบ หรือเพราะอายุเราน้อยเลยทำให้คนเขาเลือกจะเลี่ยง โรงเรียนไม่ปลอดภัยทำให้ทุกวันของฉันนั้นเสี่ยง
ต้องขอบคุณ MOE Safety Center ที่ทำให้ผู้ปกครองรู้สึกอุ่นใจกับความปลอดภัยของลูกๆในสถานศึกษาของเรา
ไม่รู้จะเจออะไรโปรดใครสักคนมาช่วยฉันเปลี่ยนถ้าวันพรุ่งนี้ฉันล้มจะมีใครดึงมือหรือเปล่า ถ้ามันไม่ปลอดภัยจะมีใครช่วยฉันหรือเปล่า